การวางแผนการเงินเพื่อป้องกันความเสี่ยง ถ้าถามว่าประกันเนี่ยมันคือการวางแผนการเงินเพื่อป้องกันความเสี่ยงใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ได้มาคุยอะไรเรื่องประกันพวกเนี้ยเราคิดว่าประกันมันคืออะไรในความหมายของน้องๆอ่ะของ
ประกันหนูคิดว่ามีไว้จะดีมากๆเลย
อันนี้ความจริงใช่ไหมไม่ใช่อวย
ใช่ใช่นี่มันคือเรื่องจริงเหมือนว่า
อ่าอ่า
เราเราแบบว่ามาไม่ได้มาจากครอบครัวที่แบบมีเงินเก็บเยอะขนาดนั้นก็คือมีใช้ถ้าเกิดว่าเราเอาแบ่งเงินส่วนนั้นมาจ่ายเป็นประกันเราก็จะดีกว่าเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
อืม อ่า ครับ เอาง่ายคือไม่ต้องเอาเงินเก็บมาใช้ถ้าเราวางแผนตรงนี้เอาไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยพ่อแม่เคยมีประกันให้เราไหมหรือเราเคยคิดจะมองหาประกันบ้างไหมก่อนหน้านี้
เคยมีแล้วก็ตอนนี้อยากจะทำให้พ่อแม่ด้วยค่ะ
อ่า เอ้ยโอเคดีเลยงั้นถ้าบอกว่าเคยมีประกันเนี่ยถามก่อนว่าเราเคยมีประกันแบบไหน
ก็ประกันในโรงเรียนนะคะ
อ่าโอเคงั้นเล่าให้ฟังหน่อยประกันในโรงเรียนนี่เป็นเป็นแบบไหนเคยใช้ไหม
อืม เออเขาจะเก็บเป็นรายปีปีละร้อยสี่สิบบาทอ่า
ร้อยสี่สิบบาท
ใช่
แล้วได้อะไรบ้างเอ่ยความคุ้มครองตอนนั้น
ถ้านอนโรงพยาบาลก็จะได้คืนสามร้อยเลยอย่างนี้ค่ะ
อืมคือค่าชดเชยใช่ไหม
อืม ใช่
เคยใช้ไหม
ไม่เคยใช้
เรารู้อยู่เขาอธิบายให้ฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นก่อนหน้านี้บอกว่ามีเคยล้มรถลองเล่าให้เราให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไง
ใช่ ก็เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะซ้อนท้ายเพื่อน แล้วก็ไปโดนรถเฉี่ยว
อื ม
เพื่อนแซงแล้วก็เพื่อนไม่ดูรถ
อ่า
เพื่อนจะเลี้ยวขวาแทนรถของเพื่อนที่กำลังจะเลี้ยวมาโดนขาหนู
อ๋อแล้วเราได้ไปหาหมอไหมตอนนั้น
อืม ได้ไปหาหมอ
แล้วไปใช้สิทธิ์ที่ไหนได้ใช้ประกันไหมหรือว่าจ่ายเองอะไรยังไงตอนนั้นเอ่ย
ได้ใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ได้จ่ายเงิน
อ่าโอเคดีมากแต่วันนั้นเราไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
ดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานอนนี่ก็คือเออแต่ถ้าเกิดว่าเรามีประกันอุบัติเหตุที่แล้วหนักจริงเอาเงินเก็บมาใช้เนาะเออ
เจ็บเยอะ ใช่แต่เงินสำรองตรงนั้นเราก็ไม่มี เราต้องทำประกันไว้ดีกว่า
ใช่ดีมากอันนี้เป็นแนวคิดของน้องๆรุ่นใหม่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุสิบเก้าค่ะสิบเก้าตอนนี้ต้องรักตัวเองแล้วค่ะ
นี่นะรักตัวเองเพราะประกัน
อืม เพราะไม่มีใครรัก
ฮะ